ค่ะไปดูในส่วนของการให้ความช่วยเหลือนะคะผู้ที่ประสบไฟไหม้บ้านค่ะจังหวัดปัตตานีได้ให้ความช่วยเหลือนะคะผู้ประสบเหตุไฟไหม้บ้านที่ตำบลรูสมิแลค่ะ ที่บ้านเลขที่ 14/3 หมู่ที่ 4 ตำบลรูสมิแล อำเภอเมืองปัตตานี นายสมนึกพรหมเขียว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานี นายอำเภอเมืองปัตตานี นายกเทศมนตรีตำบลรูสมิแล เหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ นายอับดือเลาะยามา และครอบครัว พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หลังช่วงเช้าของวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านของนายอับดุลเลาะเสียหายเกือบทั้งหลัง ขณะที่เกิดเหตุนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน เบื้องต้นเทศบาลตำบลรูสมิแลได้เข้าให้การช่วยเหลือ ตั้งเต็นท์เป็นที่พักชั่วคราว พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวว่าได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้าดูแลให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลรูสมีแล รวมทั้งทุนการศึกษาอาชีพของสมาชิกในครอบครัวด้วยครับ